สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักธรรมจากอรณวิภังคสูตรนะครับ เป็นสูตรที่ว่าด้วยเอ่อแนวทางปฏิบัติ เพื่อความสงบ ไม่มีความขัดแย้ง หรือที่เรียกว่าธรรมไม่มีกิเลสนะครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คือตัวพระสูตรโดยตรงเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาลองกลั่งเอาหัวใจสำคัญออกมานะคะ เพื่อให้เราเข้าใจว่า เอ๊ะ เราจะปฏิบัติตัวยังไงในชีวิตประจำวันดี เพื่อลดความขัดแย้งทั้งในใจเราเอง แล้วก็กับคนรอบข้างด้วย ตามที่พระพุทธองค์ท่านทรงชี้แนะไว้อะค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันที่แก่นสำคัญแรกเลยดีไหมครับ พระพุทธเจ้าท่านทรงชี้ให้เห็นถึงทางที่เอ่อควรหลีกเลี่ยงก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านตรัสถึงทางสุดโต่งไว้สองทางเลย ที่ควรจะเว้นนะคะ ทางแรกก็คือการหมกมุ่นในกามสุข สุขที่แบบเกิดจากการได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เราชอบใจนะคะ ซึ่งท่านก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนทั่วไปแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ทางของผู้ที่แสวงหาความหลุดพ้น เพราะมันจะนำมาซึ่งความวุ่นวายใจ ความทุกข์ตามมา เป็นสุขที่ไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือการทรมานตนให้ลำบาก หรืออัตตกิลมถานุโยค
ครับผม
ค่ะ อันนั้นก็คือบีบคั้นกดดันตัวเองมากๆ ซึ่งมันก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ไม่ใช่ทางของผู้รู้ แล้วก็ไม่นำไปสู่ประโยชน์ หรือความเข้าใจที่แท้จริงอะไรเลยค่ะ
ก็คือสุดโต่งไปเลยทั้งสองฝั่ง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่คำตอบทั้งคู่
แล้วพอไม่ใช่สองทางนี้ทางที่ถูกต้องจริง ๆ คืออะไรครับ
ก็คือทางสายกลางค่ะ หรือมัชฌิมาปฏิปทาที่เราคุ้นเคยกันดี เป็นทางที่พระองค์ทรงค้นพบด้วยปัญญาของพระองค์เอง ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองค่ะ
อริยมรรคมีองค์แปด
ปะ ไปจนถึงการพูดจา การกระทำ การใช้ชีวิต ความเพียร ความระลึกรู้ แล้วก็สมาธิเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ คือแนวทางสู่ความสมดุล ปัญญาแล้วก็ความสงบ หรือที่เรียกว่าธรรมไม่มีกิเลสค่ะ
พอพูดถึงความสมดุลแล้วเนี่ย หลักการนี้มันส่งผลต่อวิธีที่เรามองหรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะเรื่องการตัดสินหรือเอ่อการวิจารณ์คนอื่น
โอ้ ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ ในพระสูตรเนี่ยท่านสอนว่าไม่ควรไปยกย่องพวกหนึ่งแล้วก็ไปตำหนิอีกพวกหนึ่ง
อือหือ
แบบพุ่งเป้าไปที่ตัวบุคคลเลยนะคะ แต่ให้ท่านใช้คำว่าให้แสดงเฉพาะตัวธรรม
แสดงธรรมหมายถึงยังไงครับ
คือให้ชี้ให้เห็นไปเลยค่ะว่า การกระทำแบบไหน อย่างเช่นการหมกมุ่นในกามหรือการทรมานตนเนี่ยมันนำไปสู่ผลยังไง เช่น ความทุกข์ความขัดแย้ง แล้วการปฏิบัติแบบไหนที่มันไม่นำไปสู่สิ่งเหล่านั้น มันให้ผลเป็นความสงบ เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง
อ๋อ คือให้โฟกัสที่การกระทำและผลของมัน ไม่ใช่ไปตัดสินที่ตัวคน
ใช่ค่ะ ใช่การมองแบบนี้มันจะช่วยลดความขัดแย้งได้เยอะเลยค่ะ
จริงด้วยครับ เพราะในชีวิตประจำวันเนี่ย เราเผลอตัดสินคนง่ายมากจริง ๆ การมองแบบนี้เป็นกลางกว่าเยอะเลย แล้วในแง่ของเป้าหมายหรือความสุขล่ะครับ พระสูตรได้จำแนกเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง
ค่ะ ท่านก็ชี้ให้เห็นความแตกต่างนะคะ ระหว่างสุขจากกาม ที่เกิดจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆ ซึ่งมันเป็นสุขที่ไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็มักจะนำมาซึ่งความยึดติดด้วย กับอีกแบบคือสุขภายใน หรือสุขที่ประณีตกว่านั้น เช่น สุขจากการปล่อยวาง หรือเนคขมมะ ความสงัดหรือความสงบจากสมาธิจากฌานอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นสุขที่มั่นคงกว่า ไม่ต้องไปพุ่งพิงสิ่งภายนอก แล้วก็เป็นสุขที่ท่านแนะให้ควรฝึกฝนให้เกิดขึ้น เพื่อความสงบที่แท้จริงค่ะ
การฝึกฝนพวกนี้ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับการสื่อสารของเราด้วยนะครับ ในพระสูตรมีคำแนะนำเรื่องการพูดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เชื่อมกันชัดเจนเลย มีหลักเรื่องวาจาที่น่าสนใจหลายข้อเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ คือไม่พูดในเรื่องที่ไม่จริง หรือแม้เป็นเรื่องจริง แต่ว่ามันไร้ประโยชน์ ไม่สร้างสรรค์ อันนี้คือทั้งต่อหน้าและลับหลังเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ จะพูดเฉพาะเรื่องที่เป็นจริง มีประโยชน์ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเหมาะสมกับเวลาสถานการณ์หรือเปล่า เพราะไม่ให้เกิดความบาดหมางกัน ข้อ สอง คือ ไม่พูดเร่งรีบ หรือร้อนรนเกินไปอะค่ะ เพราะการพูดแบบนั้น นอกจากเราจะเหนื่อยเองแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้สื่อสารคลาดเคลื่อนได้ หรือสร้างความอึดอัดใจให้อีกฝ่าย ควรพูดด้วยจังหวะที่พอดี พอดี ชัดถ้อยชัดคำ แล้วก็ข้อ สาม อันนี้น่าสนใจมากคือ ไม่ยึดติดภาษาถิ่น หรือไปดูถูกภาษาถิ่นอื่น
อ๋อ เรื่องภาษาถิ่นด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ปลักปรำภาษาชนบททำนองนั้น คือให้เข้าใจแล้วก็ยอมรับความหลากหลายทางภาษา อย่ายึดมั่นว่าไอ้สำเนียงเราคำพูดเราเท่านั้นที่ถูก อย่างตัวอย่างที่ท่านยกมาคือคำว่าภาชนะเนี่ย แต่ละถิ่นก็เรียกไม่เหมือนกัน การไปยึดติดเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ มันก็สร้างความขัดแย้งได้เหมือนกันนะคะ
โหหลักการพูดนี่ละเอียดมากเลยครับ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริงเลย โดยเฉพาะเรื่องภาษาถิ่นนี่ ในยุคที่เราสื่อสารกันหลากหลายมากขึ้นจริง ๆ นะครับ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า หัวใจสำคัญของอรณวิภังคสูตรเนี่ย ก็คือการชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างแนวทาง ที่มันก่อให้เกิดความขัดแย้งวุ่นวาย กับแนวทางที่นำไปสู่ความสงบ
ถูกต้องเลยค่ะ พระสูตรแจกแจงให้เห็นชัดเจนเลยว่า การปฏิบัติที่มันสุดโต่งเกินไป การตัดสินคน การยึดติดในกามสุข การพูดจาที่ไม่เหมาะสม หรือแม้แต่การยึดมั่นในภาษาถิ่นของตัวเองเนี่ย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นธรรมมีกิเลสนะคะ คือเป็นเหตุปัจจัยที่นำไปสู่ความวุ่นวาย ความขัดแย้ง ความทุกข์ แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ย ทางสายกลาง การพิจารณาที่การกระทำ การฝึกฝนความสุขภายในที่มันประณีตกว่า การพูดจาด้วยสติ ด้วยปัญญา การเปิดใจยอมรับความแตกต่าง สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือธรรมไม่มีกิเลส ซึ่งเป็นหนทางไปสู่ความสงบสุข ปราศจากความขัดแย้งทั้งปวงเลยค่ะ
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ จากที่เราคุยกันวันนี้เกี่ยวกับอรณวิภังคสูตรเนี่ย เราก็ได้เครื่องมือทางความคิดแนวปฏิบัติหลายอย่างเลยนะครับ ที่จะนำไปใช้สร้างชีวิตที่ราบรื่น ไม่ขัดแย้งได้
ค่ะ และสิ่งสำคัญที่พระสูตรนี้ฝากไว้ให้เราขบคิดต่อนะคะ ก็คือว่าเราจะฝึกตนเองยังไง ให้มีสติรู้เท่าทันได้ ว่าในขณะนั้นๆเนี่ยเรากำลังดำเนินตามธรรมมีกิเลส หรือว่าธรรมไม่มีกิเลสอยู่ และพอเรารู้แล้วเนี่ย เราจะเลือกปรับเปลี่ยนความคิดคำพูด การกระทำของเรามาสู่หนทางแห่งความไม่ขัดแย้งในชีวิตจริง ๆ ของเราได้ยังไงบ้าง อันนี้คือความท้าทายนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่พระสูภูติเถระ ท่านผู้เป็นเลิศทางด้านอรณวิหาร คือการอยู่โดยไม่มีกิเลสเนี่ย ท่านได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้เราเห็นแล้วนั่นเองค่ะ